เราเผาเยอะไปสิ
มองไม่นู่นหันไปหาแชมป์นู่นด่ามันด่าแชมป์เอา
ยายตะกี้ยายตะกี้
กูจิน
ไม่ตื่นดิแล้วก็จะโอ๊ยเจ็บ
เรียกว่าเจ็บ เปลี่ยนเป็นความสนใจไง
แชมป์อ่ะ
มีไหมพัตเตอร์มีไหม
มา
นี่แกะให้เรานี่อ่ะ
ตอนนี้กำลังลุม ช่วยบรรเทาเท้าเพราะว่าในที่ถ่ายมันเป็นหินแล้วตอนนี้มันเที่ยงแล้วแดดมันแบบลงมากค่ะ หินค่อนข้างเก็บความร้อน พองเลย
เฮ้ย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  ของพี่ไม้
คาดข้าว ถวายบังคม
ใช่ถวายบังคม
เราจะไม่ต้องถ่ายทอดวัฒนธรรมแบบว่า
เดี๋ยวจัดข้างบนเหมือนเดิมจัดเลยจัดเลยเอาคนนั่งข้างบนเหมือนเดิมเลย มาเสร็จปุ๊บพาออกเลยพาออกเลยพาออกไป ออกข้างนี้ออกข้างนี้ดึงออกข้างนี้พี่ดึงออกพี่พาเขาออก ทหารสองคนนู้นมานี่ทหารสองคนนู้นมานี่
ไม่จับ
มานี่เลยกลับมาข้างนี้ สองคนแรกกลับมาทางนี้แล้วมาต่อแล้ว มารับอีกสองคนแล้วมาจับพ่อพร้อมไหมพร้อมไหมกล้องพร้อมไหม โอเคพร้อมพร้อมครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไป
มาผู้พ่อ
มา
เอาชีวิตข้าไปแทน ได้โปรด เอาชีวิตข้าไป
เลือดเต็ม ดูพ่อหน่อยดูพ่อหน่อยแล้วพ่อเลอะเลือดแล้ว
เพชรฆาตไม่มีแรงหรอกใช่ไหม
พอพี่มาเสร็จปุ๊บเอาถุงแดงมากำลังจะนี่มาคุม
ช้าก่อน
ใช่ เขาจะดิ้นนะจับดีๆ กดปึ้ง ไม้ กำลังจะคุมหัวละไม้เริ่มตัดสินใจ
ลาก่อน
คุมหัวเลยจับไว้
บอกดิกล้องเท่าไหร่กล้องสองอ่ะ
ไม้ชักชะงักไปก่อนที่จะได้
56ครับพี่บอล
ยังไม่คุมเหรอ
โบราณว่า ข้าไม่เก็บเลือดเนื้อเชื้อไขของสัตว์ตัวไว้เป็นของข้างแคร่
อัญญานางทอหุ เป็นเพียงผู้หญิงคนเดียว มิอาจต่อกรกับอำนาจเจ้าหลวงและอัญญานางมหาเทวีได้อัญญาหลวงคำฟ้า ได้โปรด ไว้ชีวิตอัญญานางทอหุด้วยเถิดไปทั่วที่สานุทิศ
อีกทั้งชาวเวียงหน้าหนองนะอย่านครเวียงนะ
ครับผม
ขอตรงนี้นะพี่ไม้
ครับผมขอบคุณครับ
and action
หากท่าน <coughs> เดี๋ยวนะครับ คลิปโลแป๊บนึง
เพชฌฆาต ฆ่ามัน
หากท่านไว้ชีวิตอัญญานางทอหู จะทำให้เจ้าประเทศสราทุกหัวเมือง อีกทั้งชาวเวียงล่าหนอง จงรักภักดี ยิ่งเป็นการเพิ่มพูนพระบารมีให้แผ่ไพศาลไปทั่วที่สานุทิศ
ทอหก ถึงเวลาของมึงแล้ว
ช้าก่อน
นี่เจ้ากล้าว่าข้าหรือขุนแสนเมือง เพชฌฆาต ฆ่ามัน
หากท่านไว้ชีวิตนาง ข้าราชข้า เจ้า
ฆ่ามัน
หากท่านไว้ชีวิตอัญญานางทอหุ เจ้าประเทศสราทุกหัวเมือง อีกทั้งชาวนครเวียงล่าหนอง จักจงรักภักดี ยิ่งเป็นการเพิ่มพูนพระบารมี ให้แผ่ไพศาลไปทั่วที่สานุทิศเจ้าค่ะ